มาบรรทัดทอง ไม่เงียบไม่แผ่ว กินเป็นเรื่องวันนี้ อยากกินไก่ทอด เลยต้องแวะฮาโร่ย ไก่ทอดประเทศหาดใหญ่ อยากกินขนม แวะไปต่อคิวที่ร้าน HAAB ขนมไข่สงขลา แอบติดของหวานที่ถ่ายรูปสวยไปร้าน Layers แล้วนั่งรถไปพารากอน ชิมโยเกิร์ตเจ้าฮิต YogurBara พวกเธอเชื่อไหมล่ะว่า ทั้ง 4 ร้านนี้มีเจ้าของเดียวกัน และเชื่อไหมล่ะว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาเพียง 2 ปีกว่าๆ แล้วที่ตกใจไปใหญ่ เจ้าของเดียวกันนี้ คือทีมสตาร์ทอัพที่ทำ product โต๊ะคอมทำงานที่บ้าน ช่วงโควิดที่เราสั่งซื้อกันในชื่อของ Dream Deck เริ่มที่ HAAB ขนมไข่สงขลา เปิดขายครั้งแรกเมื่อกรกฎาคมปี 2566 ปัจจุบันมีสาขารวม 22 สาขา เป็นสาขาหลัก 18 สาขา และ Pop-up Store 4 สาขา ล่าสุด collab กับมินิ ร้านชาเขียวในกระแส เป็นเมนูใหม่ เมนูนี้ขายเฉพาะหน้าร้าน และ Delivery ที่ LINE MAN เท่านั้นนะ
จะเป็นHAAB X กับร้านมินิซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชาญี่ปุ่น เราทำมาถึง 3 รสชาติ ตัวแป้งนะคะ เราก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นแป้ง charcoal แล้วก็จะมีไส้มัทฉะ เกนไนฉะ และก็โฮจิฉะ แล้วตัวนี้นะคะ exclusive ถึงวันที่ 31 ตุลาเท่านั้นนะคะ
ต่อมาที่ Layers เปิดขายครั้งแรกวันวาเลนไทน์ปี 2567 ปัจจุบันมี 2 สาขา คือที่นี่ Layers Flagship Store บรรทัดทองซอยจุฬา 16 และที่สนามบินดอนเมือง ฝั่งอาคารผู้โดยสารภายในประเทศ และเมื่อไม่นานนี้นะครับ Layers ออกไอเทมใหม่กับ Cheesy Fry จะสะเดาแค่ไหน เราให้เจ้าของแบรนด์มารีวิวกันเองดีกว่า
จะเป็นชีสเค้กของเราเคลือบด้วยตัว white chocolate แล้วก็ทานคู่กับสิ่งที่คล้ายๆกับซอสมะเขือเทศ แต่ว่าจริงๆ คือเป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะ
ขนมเป็นขนมครับคือคอนเซปต์อยากทำให้ดูเหมือนเป็นของคาว
เป็นขนมค่ะ
แต่ว่าเราทำให้มันมีรูปลักษณ์เหมือนขนม
อันนี้จะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายจริงๆมีลูกค้าสั่งผิดด้วยนะคะ คิดว่าเป็นเฟรนช์ฟรายจริง
สโลแกนไก่ทอดประเทศหาดใหญ่ ต้องนึกถึงฮาโร่ยร้านนี้เป็นน้องลำดับที่ 3 เปิดขายเมื่อ 22 พฤศจิกายน 2567 ปัจจุบันมีสาขาหลักอยู่ที่บรรทัดทองจุฬาซอย 14 และ Pop-up Store อีก 5 สาขา ส่วนน้องเล็กที่เพิ่งคลอด YogurBara เพิ่งเปิดขายครั้งแรกวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นี้เอง ปัจจุบันมีอยู่ 2 สาขา สยามพารากอน Flagship Store ชั้น G และเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 2 ปิดท้ายกับแฮชแบรนด์ใหม่ล่าสุดจาก HAAB ที่ต้องการยกระดับขนมไข่ให้ดูอินเตอร์มากขึ้น ส่วนรสชาติจะเป็นไง สั่งเดลิเวอรี่ที่ LINE MAN ทั้งหมดทั้งมวลใครไปกินร้านไหนแล้วถูกใจไปรีวิวที่แอป Wongnai เหมือนเดิมนะ